สวัสดีครับ ผมป้อมกรกฎชินสกุลเจริญ เป็นที่ปรึกษาการขายโชว์รูมเบนซ์ Certified Used Car สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับ ภายนอกนั้น ตัวถัง บางเดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สี สภาพ ไร้รอยขีดข่วน เหมือนรถใหม่เลยทีเดียวครับ ในส่วนของไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ มาถึงล้อ Mag ล้อ Mag AMG ลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว กับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี พร้อมด้วยระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาต่อกันที่ภายในนะครับ เริ่มต้นกันที่ เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ memory สามจุด ในสภาพเหมือนรถใหม่ไม่มีรอยแตกหรือถลอกใดๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านแบบสปอร์ต พร้อม paddle shift และคันเกียร์ที่อยู่บนคอพวงมาลัย ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องล้ามือจากพวงมาลัย จอแสดงผลควบคุมด้วยระบบ Command สามารถเชื่อมต่อ Mercedes-Benz App ที่มาพร้อมกับระบบนำทางและมัลติมีเดียอย่างครบครัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้อย่างลงตัวเป็นยังไงบ้างครับกับ Benz E สองร้อย Coupe คันนี้ ท่านใดมองหารถรุ่นนี้อยู่สามารถชมเพิ่มเติมได้ที่ โชว์รูม Benz Certified Used Car สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง หรือโทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม สองสองเจ็ดเจ็ด